สูงนะเนี่ย เส้นทางที่เดินขึ้นมานะครับ สูงมาก ตอนนี้ผมไม่มีกระจิตกระใจจะพูดอะไรเลยเพราะว่าผมเหนื่อย แต่ก็ต้องไปให้ถึง ก่อนที่หมอกจะหมดเมฆจะหาย ไปต่อ อีกหน่อย อีกหน่อยเดียว อีกหน่อยเดียวก็ถึงยอดแล้ว โอ้ ถ้าสายกว่านี้คงร้อนน่าดูครับ ซึ่งหมู่บ้าน ที่เราเคยมาพักโฮมสเตย์อยู่สไกลแสนไกลเลย โอ้ ไกลนะเนี่ย โอ้ พ่อข่อยเมียแล้วไหม อึบอึบอึบอีกหน่อยเดียว อีกหน่อยเดียว เราต้องเหลือแรงไว้ลงด้วยนะ การตะปีนขึ้นมาเนี่ย ขึ้นมาได้มันต้องลงได้ เราต้อง เผื่อแรงกลับลงไปด้วย หน่อยเดียว อีกหน่อยเดียว หน่อยเดียวเอง จะถึงชะง่อนหินละ เราจะได้นั่งพักละ ตอนนี้ผมเหนื่อยมาก พูดอะไรไม่ได้เลย แต่ก็ต้องระวัง อึ๊บ ถึงแล้ว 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 โอ้ <coughs> ผมจะ เดี๋ยวหายใจก่อน ผมคงต้องนั่งอยู่บนนี้เป็นชั่วโมง ก่อนที่จะลงไป ซึ่ง เต็นท์ผมพักอยู่ตรงนู้น ยอดนู้น เหนื่อย เหนื่อยเอาการเลย สุดยอด ไม่ไหว นี่นะครับ ผาสามเหลี่ยม ที่เราใฝ่ฝัน สุดท้ายเราก็มาถึงยอดดอย คนเดียวเลย ตอนนี้ไม่มีใครร่วมเส้นทางกับผมเลยนะครับ เพราะว่าผมชิ่งขึ้นมาก่อน เพื่อนผมอยู่ตรงนู้น ที่ไฟ แวบๆควันไฟแวบๆ เหนื่อย พูดอะไรไม่ออก เพราะว่า เหนื่อยมาก เหนื่อยเหลือเกิน ดูเอาเองแล้วกันครับ ตอนนี้ วิวข้างหลังสวยมาก แต่ถ้าขึ้นมาก่อนพระอาทิตย์ขึ้นนะมันจะสวยกว่านี้ แต่ผมไม่ได้ขึ้นมาผมตื่นไม่ทัน พระอาทิตย์ วิวรอบๆ สวยงาม แต่แนะนำเลยนะครับให้เอา ยากันยุงขึ้นมาด้วย ลิ้นเหลือกไหล ตอนเนี้ย เต็มไปหมดเลย สวย สวยจริงๆ ยังไงก็คุ้มค่าเหนื่อยครับ ถ้าใครที่คิดจะมา ผาสามเหลี่ยมนะ ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินขึ้นมาทีละนิดดีกว่า ผม บอกตรงแล้วผมเกือบเป็นลม ไม่ใช่สิเป็นลมเลยล่ะ นู่นอยู่ข้างล่างนู่นผมเป็นลมอยู่ข้างล่าง เกือบขึ้นมาไม่ได้ เมื่อวาน หน้ามืด แสงสีลุ้งขึ้นเลย <coughs> โบเก้โดยไม่ต้องใช้ฟิลเตอร์ เมื่อวานนี้บอกเลยว่าใจจะขาดให้ได้ แต่เห็นหน้าน้องๆแล้วก็ต้อง ท่องในใจว่ากูต้องขึ้นไปให้ได้ ก็เลยพักผ่อนอยู่ชั่วโมงหนึ่ง ก็เลยขึ้นมา ค่อยๆเดินขึ้นมาทีละสี่ห้าเก้าหรือสิบเก้าประมาณ สามสี่ เมตรแล้วพักสามสี่เมตรแล้วพัก จนมาถึงจุดนี้ก็คุ้ม ถ้าเราไม่ทำอย่างนั้นนะเราจะไม่ได้ขึ้นมา เราจะได้แค่นั้น แต่ตอนนี้ผมแค่เดินจากตรงที่ผมพักเนี่ย ข้างล่างเนี่ย ขึ้นมาบนเนี้ย ผมก็หอบกินเลย เอาจริงๆ แต่ก็คุ้มนะครับ ก็เห็นที่เขาปีนขึ้นมาก็ ทำไมเขาชิวกันจังอะ แต่สำหรับผมนี่ ผมบอกเลยว่าผมไม่ชิว ฮะ ทำไมมันมีสองด้านอะ ไปทางไหนอะ เดี๋ยวก่อนที่ น้องๆจะขึ้นมาเราขอเดินชมก่อนว่ามันไปถึงไหน เพราะว่าอีกหน่อยคนจะเริ่มทยอยขึ้นมาแล้ว ก็คือน่าจะเป็นคนที่ สุขภาพแข็งแรงนะแนะนำ ให้ขึ้นมาสุขภาพไม่แข็งแรงนี้ไม่ควร ถ้าอายุนักก็ไปฟิตซะก่อน โอ้โห เหมย เหมยเพียบเลย ต้องเดินอย่างระมัดระวังเพราะว่าเราไม่เคยมา มีแค่นี้ละมั้ง โอ้ถ้าจะมีแค่นี้แหละ อ๋อนี่คือยอด นี่คือยอดมันแล้วนะครับ มันไม่มี ไม่มีทางไปสำหรับนักท่องเที่ยวแล้วล่ะดูแล้วอ่ะ ถ้าผมลงไป เขาสิขึ้นมาได้บ่วะ มันเป็นทางแค่นี้นะครับ เนี่ย เป็นทางเดินแค่นี้ แล้วก็ชันดิ่ง ชันดิ่งลงไปเลย แล้วก็นู่น แต่เห็น ลูกหาบบอกว่า มันเดินไปถึงเชียงดาวเลยนะ เดินไต่สันเขาไปเนี่ย แต่อย่ากันนั้นเลย เราไม่ควรไป แค่นี้ผมก็ไม่ไปแล้ว เพราะว่าเดินลงไปตรงเนี้ยกับเดินลงไปตรงนั้นเหมือนกันเลย มันเป็นปะเกียะ ก็คือป่าสน ถ้าเดินลงไปตรงเนี้ยผมก็เดินลงไปทางนู้นดีกว่า ก็คือเดินทางกลับดีกว่า เพราะว่าผมต้องเก็บ ผมต้องเก็บแรงกลับ แค่แค่ขยับตัวตอนนี้ก็ หอบขึ้นเลย รู้สึกว่าอากาศมันเบามากอะ กับการที่ได้อยู่บนนี้ แต่สวยนะ สวยมาก ถ้ามาตอนเช้าๆกว่านี้มันจะสวยมาก ถ้าพยายามตื่นมาได้นะ ผมตื่นอะแต่ผมไม่กล้ามาคนเดียว เพราะว่าน้องๆเขาไม่สาสามารถที่จะมากับเราได้ เพราะเขายังกลนอยู่เลย <sighs> ทีนี้เราก็รอให้ น้องๆขึ้นมาแล้วก็รอสร้างภาพกัน แต่ผมคงไม่ไปไหนแล้วนะ เพราะว่าเราไม่สันทัดพื้นที่เสี่ยงมันอันตราย เพราะว่ามันมองไม่เห็นทางเนี่ย มันต้องแหวกหญ้า เรามาเที่ยวเราก็เที่ยวแบบปลอดภัยนะ เราจะไปเสี่ยงอะไรที่มันน่ากลัวเราก็ไม่เสี่ยง เพราะว่า มาคนหนึ่งคนเดียว เราไม่เคย เส้นทางที่เราเพิ่งเคย มาครั้งแรก ไม่ควรไปเสี่ยงนะครับ อันนี้ก็เตือนกันไว้เนาะ เกิดพลาดพลั้งขึ้นมาแล้ว ไม่คุ้ม เนี่ย อันนี้ก็ เหวเลยอ่ะ อันเนี้ย ไม่ใช่ทางเดินนะเนี่ย เหวเลยอ่ะ ดู ผมไม่สามารถเห็นมุมสูงได้ แต่ช่องอื่นเขามีมุมสูงให้ดูนะ เนี่ย เดินแค่นี้ผมก็สยิวแล้ว อันนี้เป็นเหวนะฮะ เหวจริงๆ ก็ถ้าใครขึ้นมาเที่ยวก็ไม่ควรจะเสี่ยงกับการที่จะสร้างภาพแบบ น่าหวาดกลัวตรงตรงเนี้ย ไม่ควรจะลงไปนะฮะ เพราะมันคงจะลื่นน่าดู เนี่ยพงหญ้าเนี่ยไม่ควรจะลงไป ขอให้ถ่ายกันแค่บนบนบริเวณที่มันมีชะง่อนผาชะง่อนหินที่เรา สามารถยืนได้ เหนี่ยวร่างกายได้ เพราะว่า ไม่อยากคิดครับ ลึกมาก ลึกของลึกลึกจริงๆ อันนี้คือชะง่อนหินจุดที่เป็นไฮไลท์ที่เขามาถ่าย รูปกันนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆ อันนี้เป็นชะง่อนหินหรือเขาเรียกอะไร เรียกอะไรนะ ยอดผายอดดอย อันนี้ยอดบนสุดนะครับ เป็นยอดบนสุดเลยที่เขามาถ่าย รูปกัน มันก็ไม่ได้กว้างนะ มันเป็นบริเวณที่ แคบๆ แต่จุดถ่ายรูปมีเยอะมาก รัศมีวงกว้างก็ประมาณสัก สองร้อยเมตรมั้ง ไม่ถึง ถึง ไม่ถึง ประมาณนั้นแหละ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเมตร ไม่น่าจะถึงสองร้อยเมตร เพราะว่ามันเป็น เอ่อ ยอด ยอดดอยแนวยาว จากที่เห็นเนี่ย มันเป็น บนยอดดอยทิวยาวเหยียดไปนู่น ไกลแสนไกล ถ้ามีฝนจะดีมากเลยนะเนี่ย เพราะว่าเราจะได้สัมผัส สัมผัสเมฆด้วยมือเปล่า <sighs> อยากให้มาดูด้วยตาเปล่านะครับ <sighs> แต่ยังไงก็มาเที่ยวก็ต้อง ระมัดระวัง ความปลอดภัยนะ เป็นหลัก วัยสี่สิบอย่างผม ก็ควรจะระวังมากกว่านี้ ครั้งแรกที่ผมขึ้นมาบนสุด <sighs> เขาบอกว่า เหนื่อย ลมจับกันเลยทีเดียว <sighs> โอเคครับ ผมขอนั่งพักก่อนเนาะ ตอนนี้ก็ หอบพูดอะไรไม่ออก ขอนั่งพักสักสามสิบนาทีกัน รอเพื่อนๆขึ้นมาก่อนเนาะ มาค่อยๆเดินค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินขึ้นมาหมดแล้ว ตึกตรงเนี้ย สองตายายเหรอ พักอยู่ข้างล่างเหรอ
ตามมา
อ้าว เจ้ากัน
ไม่น่าเอาเสื้ออันนี้มาเลย
ฮะ
นึกว่าจะหนาว
โอ้โหจะเอาอะไรมันหนาวร้อนตับแตก
ขึ้นตรงไหนนี่
ขึ้นทางนั้นก็ได้ขึ้นตรงนี้ก็ได้ขึ้นตรงนั้นก็ได้ ได้หมด ไปค่อยๆเดิน ขึ้นมาพักกันพักผ่อนพักผ่อน
ไม่มีลมเลยนะ
มีโชยมาเป็นครั้งครั้งครั้งคราว โชยมาเป็นครั้งคราว
น้องเขาจะถ่ายรูปจ่าละ
อ่า เขาจะเอามุมไหน
ถ้าทายจะ มันจะย้อนแสง
เดี๋ยว หลบหลบให้น้องเขาถ่ายรูปก่อน อันนี้เสื้อเฮาไหมก่อน
เสื้อเสื้อผมอะ
มีดบอไปเรื่องมีดอะ
เขาจะไปเลยกัน
บอไป
นั่งแถวเนี้ย
อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น ไปนั่งตรงนั้นสักพัก คิดว่ามันจะสะดวกกันนะ
เฮ้ยนั่นมานี่
เอา
มันมีที่ทิ้งไปหรอ
ต้องเอาไม้ไปอ่ะ
มาเด้อขอนะทุกคน
เอาออกจากน้องเขาเฉยๆนะมันจะไปติดรูปเขา
ย่อลงเพื่อนหันกูคนนะ
เกะกะ เอาไว้นี่ ไม้มาไว้พี่
โอ้ย
มาตามมาตามมา เอามาอยู่นั่งอยู่ในร่มไหมปะ มันมันมีร่มนะแถวนี้ <laughs> นั่งอยู่ในห้อง
ดมขี้ดมเยี่ยวหรือเปล่า
เขาคงไม่กล้าเยี่ยวตัวนี้หรอกมั้ง
ผมนี่แหละ ผมเริ่มปวดแล้ว
กีนานี่นะ
โอ้นี่ตรงนี้แจ่มเลย
กีนาถ่าย วิวได้นะเนี่ย
มันน่าจะเย็นๆหน่อยเนาะ
เออ
เนี่ยพี่
ถ้าเย็นนี่มันจะฟิน
อยากให้พี่ถ่ายให้ผมตรงนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไป
เดี๋ยวเอาใหม่ ไม่มีใครกินน้ำหรอ
ผมกินไปละนี่นิดนึง เดี๋ยวเรากลับไปเราไปนั่งสักพักเนาะ ตรงนี้ร้อนอ่ะตรงนั้นมันเย็นหน่อย
ไม่เอาเอาแบบไหน
เราไปครับ
อันนี้กะ ระยะไกลที่กะ
หาสำเนียงนี่เจียงไฮ้กับยาวหาเนอะ
เดี๋ยวพี่สมมติ นี่ตรงตรงนี้
ดูเป็นแสะนั่งอันตรายมาก
เอาไกลอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โหไข่เลยนั่นน่ะ
เอาใกล้นี่บ้าง
หนู ไอ้หนู นี่
เดี๋ยวได้ไหมโอเค
ทำอะไร
นี่เหรอ
ไปไหนหนูไปไหน
นี่หอย
หนูไปกินหมูข้างล่างนะโอเคไหม
เดินนี่แหละ
จะเสี่ยงอีกรอบเหรอ
แต่มันร้อนอ่ะ ปัญหาคือมันร้อน มันไม่มีลมเลยอ่ะ
อ๋อหน่วยอยากให้เห็นวิวข้างนอกด้วยเหรอ
มาเราทุกคน หนึ่งสอง หนึ่งสอง
<laughs> พยายามทำหน้ามากเลยนะ <laughs> ชั่วโมงนะ
ฮ้อนปะเฮย
ว้าวพอเมฆมามันก็เริ่มเย็นนะ
แล้วยุงกัด
กำลังสวยเลยอ่ะ
ตัวอะไรไม่กัดเลย
มันกำลังสวย
มันกำลังสวยเลยเหรอ
กำลังสวยมากตอนนี้
โอ้ยหมาตกใจเลยอ่ะ
โอ้
ว้าวว้าวตอนนี้เมฆมาแล้วนะครับ
เจ้านายไปแล้วนะ กลับกับเราใช่ไหม
สวยงาม
เอายัง
มาเลย จริงๆแล้วมันบนนี้มันไม่น่ามี แมลงนะ
นั่นแหละ มันเป็นแมลงที่ไม่กลัว ความหนาวเลย
โอ้
โอ้ เรารู้นี่ก่อน
สวยงามครับพี่น้อง เหินฟ้า <laughs> อย่าเหินลงไปนะ
อ้าวไอตัวนี้ก็ยังอยู่
อันนี้หมาเห่ามันก่อน
ไม่รู้อ่ะ
ผมจะนึกว่าหมาเด็กน้อยพวกนั้น อ้าวเจ้ากัน กินน้ำไหม นอนมัน
ตัวนี้
มันก็ถ้าจะเหนื่อยเหมือนกันนะ ว้าวเมฆมาแล้ว
นี่ค่ะ
เมฆมาแล้ว โทรศัพท์เหรอ เมฆมาแล้ว
ไม่ได้ โห
ไม่เอานะไม่ลงไปเก็บนะ
ผาหินชัดๆเลย
<laughs> ไม่ลงไปเก็บนะ
ผาอย่างนี้ไปแล้ว